อ่ะมาดูข้อนี้บ้างนะครับ ข้อนี้ก็มาเป็นคำพูดอีกแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีอะไรให้เลย มีแต่คำพูดรูปก็ไม่มีให้ ช้อยก็ไม่มี โจทย์แนวนี้คือโจทย์ที่ต้องการให้ใส่คำตอบนะครับ ถ้างั้นมาลองดูหน่อยว่าโจทย์ข้อนี้จะคิดยังไงนะครับ โจทย์ข้อนี้มาถึงบอกว่า วงกลมรัศมีสองเซนติเมตรนะครับ ถูกแบ่งเป็นสองส่วนด้วยคอร์ด เอ บี โจทย์มันมาแบบนี้อีกแล้วนะครับ คือแบ่งด้วยคอร์ด อ่า ยาวสองเซนติเมตรนะครับ ถ้างั้นข้อนี้ครับ ลักษณะของมันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ ฟังพี่ดีๆนะ วงกลมวงนี้ครับ ปึ๊บ วงกลมวงนี้ อ่า นี่จุดศูนย์กลางนะครับ เขาบอกว่ามันมีรัศมีของวงกลมเนี่ยอยู่ที่สองเซนติเมตร รัศมีของมันคือตรงนี้นะลูก นี่ ตรงนี้ครับสองเซนติเมตร แล้วมันยังมีบอกว่าคอร์ด เอ บี เนี่ยมันยาวสองเซนติเมตร ถ้างั้นคอร์ดของมันนะ มันจะต้องอยู่ตรงนี้เลย อย่างเงี้ยครับ เป็นเสี้ยวเล็กๆแค่นี้เองอะเนี่ยแค่นี้ครับ เพราะมันก็ต้องยาวตรงนี้สองเหมือนกัน อยากทราบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ จะมีพื้นที่เท่าไหร่ โห ข้อนี้ถามแบบนี้นะ ฟังดีๆนะ ข้อนี้นะครับ เขากำลังจะบอกว่าคอร์ด เอ บี จุดเนี้ยครับ นี่ เอ บี เนี่ย มันจะแบ่งพื้นที่เป็นสองส่วน มีส่วนใหญ่คือพื้นที่ตรงนี้ครับ ส่วนใหญ่คือพื้นที่ตรงนี้ นี่ครับ หมดนี่เลย เนี่ยครับ ส่วนพื้นที่ตัวน้อยเนี่ย มันเหลือเท่านี้เองครับ แต่เขาอยากได้พื้นที่ตัวใหญ่ คือพื้นที่ตัวที่พี่แรงเงาด้วยสีแดงๆเนี่ยข้างบนเนี่ย ว่ามันมีขนาดเท่าไหร่ นั่นแหละปัญหา คือปกติโจทย์แนวนี้เราไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เราจะเห็นวงกลมซ้อนกัน เอาวงกลมไปอยู่ในสามเหลี่ยม หรือจะเอาวงกลมเนี่ยไปซ่อนอยู่ในอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือจะตัดเป็นชิ้นของวงกลม โดยอาจจะแบ่งเป็นคล้ายๆชิ้นพิซซ่าอะไรเงี้ยครับ ลักษณะประเภทพวกนั้นมากกว่า หรือวงกลมซ้อนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่โจทย์ข้อนี้เอาคอร์ดมาแบ่งตัด แล้วแบ่งเป็นชิ้นบนกับชิ้นล่าง คือชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็ก แต่โจทย์ข้อนี้ต้องการชิ้นใหญ่ ปัญหาคือข้อนี้เราจะหายังไงอ่ะ อ่ะ ถ้างั้นต้องมาคิดอย่างนี้ครับ คำใบ้ที่ให้มาว่ารัศมีสองกับคอร์ดยาวสองเนี่ย มันกำลังจะสื่อเรามารูปนี้ครับ ฟังพี่ดีๆนะ รูปนี้เป็นอย่างนี้นะครับ อ่า โอเค ถ้าพี่ตีเส้นตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้มันคือรัศมีตัวเดียวกัน เพราะมันมาจากจุดกึ่งกลางแล้วไปชนขอบเหมือนกัน นี่ก็ชนขอบเหมือนกัน ถ้างั้นเอาตรงๆนะ ด้านนี้ก็สอง ด้านนี้ก็สอง อ้าว มันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ใช่ไหม แล้วถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าจริงๆเนี่ย ตอนนี้พี่มีคำถามก่อน พี่กำลังจะหาสิ่งที่พี่กำลังจะหาคือ ถ้าพี่ได้พื้นที่ตัวเล็ก ตัวเล็กนะ หมายถึงตัวนี้นะครับ พี่ก็แค่เอาตัวเล็กอะไปลบทิ้งกับวงกลมวงใหญ่ วงกลมวงใหญ่มันหาไม่ยากหรอกครับ มันมาจากพาย r กำลังสองอยู่แล้ว แต่ตอนนี้สิ่งที่พี่ต้องการหาคืออะไร พี่กำลังจะหาว่าไอ้วงกลมตัวใหญ่ ไอ้เสี้ยวของตัวใหญ่อะมันเท่าไหร่ ถ้างั้นเสี้ยวของตัวใหญ่อะถ้ามองดีๆนะครับ มันเกิดจากตัวนี้เลย นี่ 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 จริงๆแล้วมันเกิดจากชิ้นที่คล้ายๆชิ้นพิซซ่าครับ จากไอ้ตัวที่แบ่งเนี่ย พิซซ่าเต็มถาดเนี่ยหกชิ้นเนี่ย พี่แบ่งไปทั้งหมดห้าชิ้นก่อน นี่ไงครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เข้าใจป่ะ ถ้างั้นตอนนี้สิ่งที่พี่ได้อันดับแรกเลยนะครับ พี่รู้ทันทีเลยว่าไอ้ห้าชิ้นที่พี่ขีดถูกไปเมื่อกี้ มันคือห้าส่วนหก จากทั้งหมดเนี่ย พาย r กำลังสอง และ r กำลังสองของพี่อ่ะจริงๆข้อนี้ครับ มันก็คือใครอ่ะ มันก็คือสองยกกำลังสองนั่นเอง เพราะรัศมีมันคือสองครับ ไม่ได้มีอะไรเลยครับ ตอนนี้พี่ได้ตัวนี้มาแล้ว เข้าใจป่ะ เข้าใจความคิดนะ และจริงๆเนี่ย ไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ยากหรอกครับ รู้ไหมมันคืออะไร มันคือรูปนี้ครับ มันคือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าอีกหนึ่งชิ้นเท่านั้นเอง ถูกไหม ถ้างั้นตอนนี้ครับ ไอ้สามเหลี่ยมด้านเท่าอีกหนึ่งชิ้นของพี่อ่ะ มันก็แค่เอาไปโปะตรงนี้เข้าไป ก็จบแล้ว ถ้างั้นข้อนี้ครับ บวกเข้าไปเลย ถ้างั้นขอถามนิดนึงดิ ไอ้สามเหลี่ยมด้านเท่าที่เราคุ้นชินกับไอ้สูตรการหาของมันเนี่ย คุ้นบ้างไหมอ่ะ มันคือสูตรอะไรอ่ะ ถ้าเป็นสูตรสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ เรารู้ด้านเนี่ย ด้านเดียวเนี่ยจบเลย สูตรของมันคือตัวนี้ครับ รูทสามส่วนสี่คูณด้วยด้าน ยกกำลังสอง ถ้างั้นไอ้ด้านของพี่ตอนนี้มันคือเลขสองไง ถ้างั้นตรงนี้ครับ มันก็จะกลายเป็นสองกำลังสองถูกไหม แล้วสองกำลังสองได้สี่ แล้วสี่ตัดสี่ข้างล่างจบเลยครับ ตัดทิ้งไปแล้ว จริงๆข้อนี้มันก็ไม่ยากอะไรแล้วครับ ดูตัวเลขหน่อย ตัวนี้นะ ถ้าพี่คิดเลขนะครับสองกำลังสองได้สี่ เอาสี่ตัวนี้ครับไปตัดกับหกก่อนก็ได้ถ้าจะตัดนะครับได้สองได้สองคูณห้าได้สิบถ้างั้นได้สิบพาย แล้วเอาสองเนี่ยไปตัดหกข้างล่างจะกลายเป็นสิบส่วนสามพายแล้วบวกใครบวกรูทสามจริงๆข้อนี้ก็จบแล้วครับถ้าเขาต้องการข้อนี้ก็เสร็จแล้วไม่มีอะไรเลยข้อนี้คำตอบจบเลยพื้นที่ที่เขาต้องการข้อนี้มันเป็นพื้นที่ตัวใหญ่ติดค่าพายไว้ด้วยข้อนี้มีวงเล็บไว้ด้วยว่าต้องติดพายไว้ไม่จำเป็นต้องไปคิดเลขเพราะเลขมันตัดไม่ได้ ถ้างั้นข้อนี้จบเลยครับคำตอบเป็นตารางเซนติเมตร แล้วถ้าข้อนี้พี่ถามนิดนึงดิถ้าพี่อยากได้พื้นที่ตัวเล็กอ่ะ ข้อนี้จะคิดยังไง ถ้าพี่อยากได้พื้นที่ตัวเล็กนะครับ จริงๆมันก็ไม่ยากแล้วนี่อันนี้ข้อนี้เฉลยไปก่อนนะครับอันนี้จบแล้วนะ แต่ถ้าพี่อยากได้พื้นที่ตัวเล็กพี่ทำยังไงครับ พี่ก็เอาไอ้เสี้ยววงกลมเฉพาะชิ้นพิซซ่าตัวใหญ่ของพี่ตัวเนี้ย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  ตัวเนี้ยไอ้เสี้ยวพิซซ่าพี่เนี่ยลบทิ้งใครลบทิ้งด้วยสามเหลี่ยมด้านเท่าไงครับ แล้วมันก็จะเหลือไอ้เสี้ยวเล็กๆที่อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ ที่เราต้องการไง ถ้างั้นมันก็ไม่ยากแล้วนี่ไอ้ตัวนี้มาจากไหนอ่ะอันนี้พี่เสริมให้นะครับตัวนี้มันก็มาจากตัวนี้ครับ เศษหนึ่งส่วนหกพาย r กำลังสองลบทิ้งใครรูทสามส่วนสี่คูณด้าน ยกกำลังสองอันนี้คือถ้าสมมติโจทย์นะมันเปลี่ยนไปเป็นตัวอื่น เราก็สามารถใช้ตัวนี้ครับไปคิดได้ แต่เราก็คิดเป็นแค่หนึ่งส่วนหกเพราะมันแค่ชิ้นเดียวของพิซซ่าลบทิ้งด้วยอะไรลบทิ้งด้วยสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปเดียวมันก็จะได้เสี้ยวตัวเล็กๆตรงนี้ออกมาแล้ว ถ้างั้นก็คือถ้าโจทย์ต้องการตัวไหนเราก็ไปดูดีครับ เราก็ไปยุกใช้เอง เข้าใจนะ อันนี้เพิ่มเติมให้นะครับเพราะว่าลักษณะของโจทย์แนวนี้มันถามได้หมดแล้วครับมันจะถามเสี้ยวตัวเล็กก็ได้มันจะถามเสี้ยวตัวใหญ่ก็ได้ก็แล้วแต่ นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ เคลียร์นะ ดังนั้นข้อนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับข้อนี้ถ้าดูดีๆดูวิธีการคิดให้เป็นแล้วดูจากตัวเลขที่โจทย์ให้นะครับมันจะมีตัวสำคัญว่าเลขสองเนี่ยเป็นตัวที่เท่ากันและมันสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้มันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับ โอเคนะครับดังนั้นข้อนี้ก็ฝากไว้ให้ดูอีกข้อหนึ่งนะครับเป็นแนวทางลักษณะของการออกข้อสอบลักษณะของการหาพื้นที่ในวงกลมต่างๆได้นะครับ